พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max ที่สุดคลิปตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองนนทบุรีที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าครับ แปลนสวยมาก นะครับ ด้านนี้ไหมครับด้านนี้ไหม สักหน่อย ด้านนี้ แล้วด้านนี้นะครับ ดูกันพอคร่าวๆนะครับ ก็ ศาลากลาง จังหวัดนนทบุรีหลังเก่านะครับเนี่ยด้านนี้ครับ อาคารหลังนี้ครับสร้างขึ้นโดยกระทรวงยุติธรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2453 โดยแบ่งพื้นที่มาจาก ที่ดินที่จัดซื้อไว้เตรียมสร้างเรือนจำมหันตโทษหรือเรือนจำกลางบางขวาง เดิมมีจุดประสงค์ให้เป็นโรงเรียนกฎหมายแต่เนื่องจากยังไม่มีบุคลากร นะครับผม จึงได้ใช้ เป็นที่ตั้งโรงเรียนราชวิทยาลัยแทน ตัวอาคารใช้งบประมาณก่อสร้าง 559,868.69 บาทนะครับสร้างเสร็จและเปิดทำการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ต่อมาภายหลังโรงเรียนราชวิทยาลัยเลิกกิจการไปอาคารนี้จึงได้ใช้เป็นศาลากลางจังหวัดนนทบุรีระหว่างพ.ศ. 2471 ถึง 2535 หลังจากนั้นใช้เป็นที่ตั้งวิทยาลัยมหาดไทยมาจนถึงพ.ศ. 2551 ลักษณะของอาคารครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่ประยุกต์ให้เข้ากับภูมิอากาศเขตร้อนหันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลักในสมัยก่อนตัวอาคารมีเนื้อที่รวม2ไร่กว่า2งาน51ตารางวาเป็นอาคาร2ชั้นครับก่ออิฐถือปูนมี7หลัง วางผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบลานกว้างหรือ quadrangle นะครับเชื่อมต่อกันด้วยระเบียงทางเดินทำด้วยไม้ที่ สร้างยื่นออกมารอบอาคารซึ่งช่วยป้องกันแสงแดดให้กับตัวอาคาร ด้วยคุณค่าทางสถาปัตยกรรมและความสำคัญทางประวัติศาสตร์กรมศิลปากรจึงขึ้นทะเบียนอาคารหลังนี้ครับเป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2524 นะครับโอ้โห7หลังเลยเหรอ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7ประมาณนี้นะครับ7หลัง นะครับ องค์ประกอบสถาปัตยกรรม ยาวมากๆนะครับ เริ่มทีละส่วนเลยนะเริ่มจากกันศาสตร์ก่อนเลยนะครับ ใช่ครับบริเวณนี้ครับกันสาด ใช่ครับ กันสาดตรงด้านบนของระเบียงทางเดินทำเป็นบานเกล็ดไม้ซึ่งนอกจากช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดไม่กระทบผนังอาคารแล้ว ยังทำให้อากาศร้อนจากตัวอาคารถ่ายเทออกไปได้ง่ายด้วย นะครับผมต่อไปครับคันถ้วย เนี่ยครับส่วนนี้ครับ นี่ยื่นมาด้านนี้ใช่ไหม เนี่ยคันถ้วยอันนี้กันสาดนะ กันสาดคันทวย นะครับ ก็คันทวยรับกันสาดทำด้วยไม้เป็นรูปแบบเรขาคณิตครับเรียบง่ายแข็งแรงช่วยค้ำยันรับน้ำหนักกันสาด และเป็นเครื่องประดับเพิ่มความงดงามให้กับอาคารด้วยครับ ต่อไปครับไปที่หลังคาครับ ใช่ครับก็คือมุมบน โอ้สามเหลี่ยมนี่ หลังคาอาคารทำเป็นทรงสูง นะครับผมมีที่ว่างใต้หลังคาเพื่อลดความร้อนจาก แสงอาทิตย์โดยมีทั้งทรงปั้นหยาและทรงจั่วตัดที่มีการตัดมุมด้านบนของหน้าจั่วเพื่อประโยชน์ในการระบายน้ำฝน นะครับแล้วก็ราวระเบียงครับ นี่ครับราวระเบียง โอ้มีทุกอันเลยนะเนี่ยราวระเบียง ใช่ครับ ราวระเบียงทำด้วยไม้เป็นลวดลายแบบตะวันตกที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 6 ช่วงบนเป็นลายกากบาท ในช่องสี่เหลี่ยมแบบเรขาคณิตช่วงล่างตกแต่งด้วยไม้ระแนงแนวตั้งเว้นช่องว่างสลับกัน นะครับแล้วก็ประตูหน้าต่างและช่องระบายอากาศ ใช่ครับอันนี้ครับ ประตู หน้าต่างและช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศด้วยนะเนี่ยมีช่อง ใช่ ประตูทำเป็นบานลูกฟัก นะครับบานลูกฟักนะครับส่วนหน้าต่างเป็นบานเกล็ด ด้านบนของกรอบประตูหน้าต่างมีช่องระบายอากาศเป็นแผ่นไม้ฉลุ ลายแบบเรียบง่ายช่วยถ่ายเทอากาศภายในห้องแล้วก็บันไดครับ นี่ครับบันไดเนี่ย ไม่ได้อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะเลยไม่เห็นในแปลนตรงนี้แปลนตรงนี้เห็นแค่ห้าสิ่งห้าอย่างแล้วอย่างที่6ไม่มีมันอยู่ด้านหลัง นะครับโดยบันไดสร้างไว้ด้านหลังของตัวอาคารยื่นออกไปนอกแนวระเบียงทางเดินมีหลังคาเอียงลาดขนานกับตัวบันไดกำบังบันไดอยู่นอกตัวอาคาร แสดงถึงแนวคิดที่ได้รับมาจาก สถาปัตยกรรมไทยนะครับผม และนี่ครับก็คือ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าครับ สวยไหมครับผมมีรูปของ รัชกาลที่ 9 กับ ราชินีด้วยนะครับ สวยมากๆช่วงนี้พักสักครู่ครับ